มะม่วงก็เริ่มเป็นแล้ว หน่วยใหญ่เติบแล้วก็มี หน่วยใหญ่ใกล้สิได้ตำแล้วก็มี อันนี้ต้นแรกนะ เบิ่งต้น ไปเบิ่งหน่วยใหญ่ๆ เอาแสงไม่ดีปานใด สิพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ต้นมัลเบอรรี่หรือว่าต้นหม่อน รอสุกนะครับกำลังกำลังเป็นหน่วยเป็นขน <laughs> ก็อีกบ่โดนก็คือสิสุกแล้วครับ นี่เป็นหน่วยแล้ว ดกครับดกดกครับ นี่ครับเบิ่งพูนไปฮอดพู้นละหัวทงพู้นละ นี่ครับ แต่ละยอดก็หลายหน่วยอยู่ครับ มัลเบอรรี่รอสุก นี่ครับ มาเมืองบักเบนฝรั่งก็รอสุกคือกัน <laughs> แต่ละหน่วยก็รอสุก <laughs> ครับก็ มีดอกออกใหม่แล้วนะครับมีดอกออกใหม่ๆแล้ว เพราะว่าบักเบนฝรั่งเพิ่นว่า รดน้ำหลายๆมันออกดอก ซุมรุ่นเก่าๆยังบ่ทันสุกอยู่ออกดอกอีกแล้ว <coughs> เป็นตาปลูกอยู่ แต่ว่าต้นนี้ด้วงกินต้นใหญ่ๆแล้วมันเหลือแต่ กิ่งน้อยครับ เอิ้นว่ากำลังรอสุก บ่ทันสุกอยู่ นะครับ แต่ก็ออกดอกใหม่ให้เราเห็นอีกนะครับ หลังจากที่ น้ำ ถ้าน้ำหลายๆก็สิ ได้ดอกโลดออกดอกโลดนี่